สบายดีทักทายเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับผมเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมผมสุรีครับผม ขออนุญาตยืนยันตัวตนชั่วโมงทำงานนะครับวันจันทร์แล้วครับเพื่อนๆทำงานวนไปนะครับ เป็น ส่งความสุขส่งกำลังแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านสู้งานกันไปนะครับผมบรรยากาศทำงานวันนี้ก็สู้ๆครับผม ขออนุญาตยืนยันตัวตนครับผมวันนี้ทำงานครับผม หนาวแล้วเด้อเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยครับผมบรรยากาศหนาว ช่วงนี้ก็ ทางนี้ก็หนาวฝนตกครับผมหนาวฝนตก ส่วนบ้านเพื่อนทางโน้นเป็นยังไงบ้างครับผมฝนตกกันหรือเปล่าครับผมแต่ทางนี้ ที่สุรีอยู่นี่หนาวฝนตกนะครับเนาะก็วันนี้ก็ทำงานเช่นเคยครับผมรายละเอียดของผ้าดูรายละเอียดของผ้านะครับเนาะ ก็บรรยากาศทำงานของสุรีก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ และ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่น่ารักนะครับประมาณนี้ครับผม ก็ทำงานวนไปครับผม ก็ส่งกำลังแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเพื่อนๆท่านไหน อ่า ยังไม่เก็บเกี่ยวข้าวก็ ทางนู้นนะครับเนาะเพื่อนๆทางนู้นถ้ายังไม่เก็บเกี่ยวข้าวก็ ส่งกำลังใจให้ครับผมเก็บข้าวก็วนไปครับ ทางนี้ก็ เขาเก็บเกี่ยวกันหมดแล้วครับเพื่อนๆเหลือแต่ อ่าปั่นทำใหม่นะครับเนาะ ครับผมก็สุรีก็ยังไม่ได้ออกไป เที่ยวทุ่งนาครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในโรงงานทำงานประจำอยู่ครับเพื่อนๆอันนี้คืองานประจำของสุรีนะครับเนาะ ครับผมก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสุรีทำงานอยู่ที่ไหน สุรีทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับเพื่อนๆไม่ใช่อยู่ที่ที่บ้านเรานะครับเนาะ คลิปแต่ละคลิปที่เพื่อนๆเห็นสุรีทำงานก็ คือคลิปอยู่ต่างประเทศนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสุรีก็ยังไม่ได้กลับไปอยู่ประเทศไทยครับเพื่อนๆอีกหลายปีครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ได้กลับแล้วนะครับเนาะ ก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับสู้ๆไปครับผม เป็นกำลังใจให้ทั้งเพื่อนและ เอฟ ซี นะครับเนาะ ทำทุกทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอครับเพื่อนๆเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเองครับ บรรยากาศทำงานครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับเนาะนิมิตหมายที่ดี ก็สุรีเลยออกมาทักทายเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเป็นกำลังแรงบันดาลใจให้กัน ครับผมสู้งานกันไปครับเพราะว่า อยู่ที่ไหนเราก็ทำงานเช่นกันครับเพื่อนๆถึงสุรีจะอยู่ต่างประเทศแต่สุรีก็ทำงานวนไปเช่นกันนะครับเนาะ ประมาณนี้ วันจันทร์แล้วเพื่อนๆสู้งานกันไปนะครับเพื่อน เอฟ ซี สุรีเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะนี่ครับผมตัวจริงเสียงจริงและต้นฉบับ ขอยืนยันกับระบบด้วยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับก็ยืนยันกับระบบด้วยนะครับเนาะหน้าตาประมาณนี้ก็ทักทายพูดคุยทักทายกันครับเพื่อนๆวันนี้วันนี้วันจันทร์นะครับเนาะ เริ่มอาทิตย์ใหม่เดือนใหม่เดือนธันวาครับเพื่อนๆเดือนธันวาแล้วนะครับขอให้โชคขอให้หมานขอให้ปังขอให้ดังทุกช่องทุกบ้านครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ครับ เดือนใหม่แล้วสู้ๆครับ